นะครับ ลุงมาแล้วนะครับ ลุงมาแล้วนะครับ อ่านะครับนี่นะครับ
ประตูหน่อยแล้ว
นะครับ ลุงก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
นี่นะครับ ลุงกลับมาแล้วนะครับ นะครับผมนี่นะครับ ลุงกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงบ้านปิดประตูเรียบร้อยนะครับ
เออได้ยินเสียงอยู่ ว่าน้องมันจะพี่รอแน่เลย
นี่นะ นี่นะครับ ก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ลุงกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับนะ เราทำอะไรเอ่ย
เนี่ยเขาทำแบบนี้แหละ
นี่นะครับป้ามาแล้วนะครับนี่นะ
เจ้าว่าจะข่อยไม่ต้อง
ได้จังมาบาปไปเจ๊หรือว่า
ป้าป้าข้างหลัง
บาปหลาย
อาหารข้างหลังเลย
ฮะ
ข้างหลังอาหารเอาให้น้องเขาเลย
อาหาร
เนื้อกินเนื้อกิน
ป้าลืมด้วยน่ะ
นี่นะครับ
ลืมเสียเลยนะ
เจ้าเจ้าบ้านยังข่อยไม่
ไม่ได้เอาตอนนี้ไม่ไหวแล้วปวดมาก
พักผ่อนป้า
ครับพักผ่อนนะครับป้า
เอ็นเข่าเครื่อง
เอ็นเข่าเครื่อง
เอ็นเข้าเครื่อง
เอ็นเข้าเครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
นักเข้าแบง
เขาแบงค์
เอาแล้วเอ็นเข่าเครื่องแล้ว
เขาแบงค์นะครับ
อยู่แล้วห้องใน
แต่บอกหนักเขาแบงค์
เอ็นเข่าเครื่อง
เอ็นเข้าเครื่องนะครับนี่นะครับอ่าลุง
มาแล้วนะครับ
ไปแล้ว
อ่ะลุงไปไหนครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมานะครับ เดี๋ยวมานะครับ
ก็ต้องรอสิคะลุง
อ่านะครับ
มาตัวนี้ไปโดนอะไรเนี่ย
กอลัมโดนกัด
เปื่อยลุง
เปื่อยหมดแล้วค่ะลุง
ทายาแล้ว มันก็ได้แค่นั้นแหละ
กาละกอลัม
วันนี้จะทาอีกอยู่ค่ะอีกสักพักหนึ่ง
นี่นะครับ ลุงมาแล้วนะครับ
เห็นกอลัมใช่เป็นเยอะมาก มันโดนกัดมา
ไปโดน
ไม่รู้โดนใครกัด
แล้วลุง
เยอะมากเลยค่ะลุง
อืม นี่ครับกอลัม
พูดไม่ออก
หนักมาก
หนักมากครับหนัก
สำคัญเลยค่ะ
ไปโดนที่ไหนมา
ผูกคอ
เขาไปแย่งสาวกัน
นี่
ลุงเห็นกอลัมเพิ่งเห็นกอลัมนะคะ ครั้งแรก
นี่นะครับลุง
โอ้โหเป็นแผล
เป็นแผลเลยครับ
แผลมันจะเน่า
ใส่กรงให้พี่กิน
มันจะกัดเราเวลาเราจับ
ต้องใส่กรง
เขาเจ็บ
เจ็บครับ
กอลัมเจ็บเพราะว่ากอลัมเขาเขาโดนกัด
ผมว่ากลิ่นมันออกแล้วนะครับกลิ่น
กลิ่นออกใช่
ใช่
ใส่ทั้งเบทาดีนใส่ทั้งไอ้แก้อักเสบใส่ทั้งอะไร
หรือว่าต้องใช้สมุนไพรไม่รู้ครับ
อ๋อทราบแล้วค่ะโทรให้กำลังใจแล้วค่ะ
นี่นะครับกอลัม
ตอนนี้กำลังให้ยาอยู่ค่ะ
กำลังให้ยาอยู่นะครับ
กลิ่นออก
กลิ่นออกครับโอ้ยตอนแรกแรงกว่านี้
แรงกว่านี้
ผสมอาหารหรือเปล่า
ใช่
ใส่ใส่เอายาเม็ดใส่บดใส่อาหารค่ะ
ส่
วนยาฉีดฉีดเมื่อคืนสองเข็ม แล้วก็
ยา
ยาพ่น
ยาแก้อักเสบแบบผสมใส่อาหารมันกิน
ค่ะ
เพราะมันจะไม่กินเป็นเม็ดยาหมา
ค่ะ เช้าเย็น
เป็นหนักนะเนี่ย
หนักอยู่ครับ
มันมันเริ่มเน่าแล้ว
สงสาร
มันกลิ่นออกครับทุกคน
มันเบาได้นี่
นี่เบาแล้วเบาแล้วนี่เบาแล้ว เมื่อก่อนแรงกว่านี้อีก
มันแรงมาก
คือยืนอยู่ระยะไกลๆนู่นน่ะข้างหลังพี่หนูนายังได้กินเลย นี่ยังถือว่าน้อยแล้วนะ
พวกแผลพวกนี้ใช้น้ำมันได้ไหมน้ำมันพวกเลี้ยงผ่าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ยาแก้อักเสบอย่างเดียวพวกตระกูลยาแก้อักเสบ
ลิ้นมันไม่ถึง ถ้าแผลมันที่ลิ้นมันถึงมันจะหาย ถ้าแผล ลิ้นมันจะมีเหมือนกับอะไร
สมานแผลตัวเองเนาะ
สมานแผลเองถ้าลิ้นมันเลียได้ แต่นี่มันเลียไม่โดน
อ๋อ
พี่ถึงนานยัง
นานแล้ว
ตามหลังผมมาหรือว่ามาก่อน
ผมไปเติมน้ำมันก่อน
ไม่มาทีหลังผมไล่กันมาเมื่อกี้ใช่ไหม
ปู่นอนเต่างอยนะคะวันนี้
ไม่ได้เหยียบมาหลังผม
ผมก็เห็นมาเอ๊ะพี่หนึ่งเลี้ยวซ้ายไปนนตูมอ่ะ
กินเนาะ
ผมมาทางอันนี้
ทางนนตูมเลย
เอา จะมอนนตูมบ่
เออ
เขาเลี้ยวซ้ายไงลุงจิมไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวปู่
ผมว่าโอ้เลี้ยวซ้ายไปนู่นแหละ พอดีโทรเช็ค น้ำฝนน้ำฝนบอกว่ามาทางทำอะไร
โอเค
ยังไม่เห็นมาเนี่ย
คิดอยู่นั่นแหละ
ตามผมมา
กินแซงเข้ามาบ่
ผมมาทางกับปลาไหล
นั่นแหละแซงเข้ามาบ่
ใจเย็น
ฮะ
อ๋อเจอแล้วจ้า
แซง
ใจเย็นใจเย็น
แซงอยู่ตรงไหน
ให้ทำอะไรพี่
เดี๋ยวจะตีมือให้เจ็บเลย
ไม่ ลุงจิมแซงน้าผมมาตอนไหน
ไม่เห็นใครเลย
ทำยังไม่เห็นรถแดงอ่ะ
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะ
ไป รถ
มิซูใช่ไหม
รถ เอ็ม จี
นี่นะครับ
เอ็ม จี สีแดง
โอ้ แซงอยู่
บ้านไหน แซงบ้านไหน
บ้านอะไรวะ
น่ารัก มะนาวอ่ะโอเคใกล้แล้ว
อันนี้ไม่แน่ใจว่าของข้างเคียงหรือเปล่านะคะ
ตาจะกลับ
อ่า
ตาขัดไม้
อืม
มาจ้าพี่อันนี้
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
โอ้นิกกี้มีอะไรกินไหม
ไหนบอกว่ามี
รับคอมมิชชั่นกันหมดแล้วเหรอ
ยังค่ะ
ยังครับ
รอลุงมาแจก
รอลุงมาแจกครับ
ถูกตามเหรอ
อ๋อครับ
นานเท่าไหร่ก็รอค่ะ
ยังยังไม่รีบปล่อย
อะไรกันเนี่ยเอ้ามาจับผมได้ยังไงเนี่ย
ได้ครับ
เปรี้ยวเปรี้ยว
ตกใจเอาแล้วเอาแล้ว
ก็วันนี้ก็พาแอดมินไปฝึกงานสามวันแล้วแหละ
ชุลมุนนะเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น
มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้กันอีกแล้วเหรอครับ
ไม่รู้
นี่นะครับ
อ่า
เมื่อเช้าว่าอะไรผมครับ
มือใครวะ
อ๋อไม่ได้ไปเชียงคานบอก
มีอะไรมา
เสียงคาน
คนมีความรัก
แล้วผมอยู่บ้านญาติเอามาข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมหน้าก่อน
แต่ช่วงนี้คุยกับชิดชิดเขา
ซูมหน้าชิดก่อน ชิด
ไม่เห็นอะไรครับไม่เห็นอะไร
ชิด
ตอนนี้ชิดมองไม่เห็นอะไรครับตนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว อยากเห็นคนมีความรักนะคะใส่เสื้อสีแดง
เพราะว่าความรักทำให้คนตาบอด
นี่ความรักของคนตาบอด
ยอด
ทำนี้ว่าแล้ว
อุ้ยลืมถาม
ครับ
เสร็จกี่โมงอ่ะ
ผมนะฮะ
ตัดตัดหญ้าน่ะเสร็จกี่โมง
ประมาณห้าโมงครับเสร็จห้าโมง
เครื่องกี่ตัวนะ
ฝนมาพอดีประมาณสี่ตัว
เครื่องครับพี่ไทย
มองดูเห็นพี่พี่ไรลักษณ์ก็ตัดด้วย
ตัดค่ะ พี่วิไลรัตน์ตัด
พี่พี่พี่ลาวันครับ
เออพี่ลาวัน
ใช่
พี่ไรลักษณ์
เราเรียกผิดตามเลยวันเนี้ย
พี่ลาวันครับ
พี่พี่ลาวันก็ตัดด้วยเหรอ
ตัดด้วยครับผม อยากลองครับ
เมื่อนี้แหละ
ลองตัด
เอวสิเคล็ด
ด้วยกันครับผม
นี่ไม่เลอะเลยเนาะตัดหญ้าทั้งวันไม่เลอะเลยอะ
ครับผม
ยังหล่อเฟี้ยวอยู่เลยโอ้เครื่องตัดหญ้ายี่ห้ออะไรเนาะ
ยี่ห้ออะไร
ของคุณลุงอย่างดีเลย
อืม
ตัดอยู่ทรงได้ขนาดนี้เนาะ
ชุดชุดพี่ไทยบ้านนอกนะคะ
ไม่ธรรมดานะเนี่ยเอา power bank เจ้าไปไหนล่ะ
ไม่ทันครับก็เลยเอาแบบนี้มาซะก่อน
ไม่ทัน
ปูพักไหนครับ
ใครสะกิด
อ๋อนี่ไงปู่อยู่
อะไรเอ้าผมไม่ได้สะกิด
พักเต่างอย
ปูรังแสง
ผมไม่ได้สะกิด
ค่ะปู่พักเต่างอยค่ะ
หกเจ็ดเจ็ด
นี่นะครับ
ได้แมสสีเล่นให้ปู
ไม่ได้แบบแมสแมสไปปูเหรอไอ้ผมผมมีอยู่นะแมสแบบปูนะปูเอาไว้ให้เดี๋ยวเอาให้
นี่นะครับ
แต่เอ็มอยากได้แมสแบบลุงมากกว่า
ใช่อันนี้สีหวาน
แบบนี้เหรอ
ใช่
สีหวานมากใช่ไหมครับพี่เอ็ม
คิคุอโนเนะมากเลย
เออเหรอครับ
เราชอบสีชมพูไง อันนี้มันลาย
อ๋อ สีสีหวาน
Angel อ่าลาย angel
สี สีหวานหวานเหมาะสำหรับพี่ พี่ใส่รถสวย
จอดไว้ไหนอะ
อ่า
พี่เป็นคนสวยอยู่แล้ว
โอ้เลยเนี่ยต้นฮักอยู่ข้างๆนะคะ
ทำอะ
ชมเอ็มเดอร์ซะลอยเลย
พี่ทำว่า
สวัสดีครับ น้องอิมสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
โอ้วันนี้เจอเจอ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับลุงก็มา
เรามา
เจอเจอ
ลุ้นกันใครจะได้หมื่น
เจอเจ้าที่ลุง
นะครับ เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ในสวนยางลุงโอ้โห
นี่ครับ
สามเมตรเลย
สามเมตร
ตัว
ฮะสอง
สามเมตรเลยเหรอ
สองตัวเหรอ
ตัวสามยาวสามเมตรเลย
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่สามนิ้วครับ
โอ้
โดนเครื่องครับป่ะ
ฮะ
เครื่องโดนครับป่ะ
ไม่โดนไม่โดนครับ
มีคนถามหาปู่
เราเจอตัวเล็กตอนใกล้เราจะกลับด้วย
มีสองตัวไม่มี
สองเจอเจอตัวเล็กเท่าเท่านี้ต้นเขาอ่ะสองตัว
ตัวเล็กสองตัว
ขึ้นเขาไปนู่นมั้ง
นี่นะครับ
เอ่อไม่รู้เหมือนกัน
มีคนถามหา
เป็นทางฝั่งไหนอะ
นะคะ
อยู่ตรงกลางๆเลยค่ะอันตัวเล็กนะ
จะมี ตอไม้ใหญ่นะฮะตรงต้นมะขามเนี่ย
อ๋ออันนั้นฝั่งโน้นอ๋อมี
สวนยางอยู่
ปิดฝั่งนั้นปิดแดนนะฝั่งนั้นอันนั้นจริงใครอ๋อดูแล้ว
อืมนี่นะครับอ๋อไม่มีใคร
ไม่มีใครถามอะไรเลย
เงียบครับเงียบเขาคิดถึงลุงกันครับ
ใจให้เด้อ
ลุงกินข้าวยังครับผม
แน่เปิดประเด็นเลยนะครับ
เปิดมา
กับธนารัชพล
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
แซ่บเป็นผงใช่ไหมครับ
อร่อยนะครับ อร่อยนะครับ
ดูทำไมไม่ตามไปครับ
บ้านที่ไปไม่ได้ไปครับ
อ๋อแสดงว่าเขามีนัดแน่ๆเลยลุง
ถ้าเกิดว่าสักสามสิบกิโลนะเขาวิ่งไปอยู่แล้ว อันนี้มันร้อยกว่าโล
อ๋อ
เราก็เลยไม่ไปพอกินข้าวแป๊บเดียวก็มาไง
ค่ะ
เขาสั่งมาแล้วกับข้าวก็หลายอย่าง
ค่ะ
อร่อยถ้าทานจะอร่อยนะ
ลุง อบรมเสร็จ
พรุ่งนี้เราจะไปไหนกันนะ
หรือยังคะ เอาพรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้ไปไหนคะ
พรุ่งนี้ไปไหนกันเลยครับ
อ้าวไม่มี
ปิดเสียง
ไม่มีคิวไปไหนกันบ่
ก็ก็มีค่ะ
แล้วทีมงานรีอามากี่โมงครับ
มาตั้งแต่เก้าโมงพรุ่งนี้
เก้าโมงเก้าโมงแล้วก็ออกจากบ้านทั้งแปดโมง
ครับ เอาแล้วครับ
แปดโมง
ถ้างั้นแปดโมงเจอกันอยู่ที่วัด
แปดโมง
ที่บ้านแล้วครับไปสายแล้วค่อยออกมา
ครับผม
พรุ่งนี้จะทำบุญแจกข้าวไป
ไปวัดกันก่อน
ไปวัดไงทำบุญเอ่อ
พรุ่งนี้ไปวัดใช่ไหมคะ
เขาเรียกบุญข้าวประดับดินเปล่าไม่ใช่ออกพรรษา
ว่าไง
มาออกพรรษาอะไรเดือนนี้
เจ้าอยากได้ว่าเขาประดับดินนะ
อะไรนะ
ข้าวประดับดินรู้ไหมมันเป็นประเพณีอะไร
ไหนดูหน่อยคนมีความรักหน้าตาเป็นยังไง
ตักบาตรเทโวป่ะ
เรียกว่าแจกข้าว
ใส่ลายชื่อแล้ว
ทำบุญ
ที่ยังโสดนะคะ
เขาเขาเอิ้นมาบุญข้าวสากปะ
บุญข้าวสากน้อยข้าวสาก
อันนี้บุญน้อยครับผม
ข้าวสากน้อยค่ะ
นี่นะครับ
พ่อเขาน้อยบ้านเขาเอิญบุญพ่อเขาน้อย
ไปหลายๆแล้ว
เอ๊ะไปโดนเขาไปกัดเขาเปล่า
เอามา
ไม่น่าจะเป็นนิกกี้นะ